สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ภาพรวมนะคะ ชาวกรกฎสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของความนิ่งๆนะคะ สถานการณ์ที่ ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ หลายคนอาจจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตช่วงนี้นะคะ เรื่องของการงานการเงิน เรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎต้องบริหารจัดการวางแผนชีวิตให้ดีนะคะ บางคนที่ทำงานนะคะ อาจจะมีการถูกเลิกจ้าง หรือว่ามีการยุบเลิกปิดกิจการได้นะคะ ทำให้เราต้องตกงานหรือว่ามองหางานใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะพบอุปสรรคในการทำงานนะคะ บรรยากาศที่เคร่งเครียด หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยถูกใจนักนะคะ ทำให้ชาวกรกฎต้องอดทนนะคะ แล้วก็ผ่านพ้น ความเครียดต่างๆในสัปดาห์นี้ไปให้ได้นะคะ พยายามใช้ปัญญานะคะ ใช้ความรู้นะคะ ใช้สตินะคะ อย่างรอบคอบนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็ถึงเวลาที่ต้องจัดแจงรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะเงินขาดมือได้นะคะ บางคนอาจจะต้องหมุนเงิน หรือมีเรื่องให้ใช้จ่ายเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามาด่วนๆได้นะคะ ใครที่มีลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ควรให้หยิบยืมเพิ่ม หรือว่าอาจจะได้คืนล่าช้าก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ บางคนระวังเรื่องเจ็บป่วยจากโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดคนในครอบครัวเจ็บป่วย อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ช่วงนี้จะขอความช่วยเหลือจากใครอาจจะลำบากนิดนึงนะคะคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักนะคะ คนที่อายุห่างกันมากๆนะคะ คนที่เป็นรุ่นน้องนะคะ หรืออายุน้อยกว่าเนี่ย อันนี้อาจจะต้องเข้ามาพึ่งพิงคุณนะคะ หรือว่าให้คุณดูแลนะคะ ก็ถ้าชาวกรกฎพร้อมนะคะ ก็สามารถเปิดโอกาสลองเปิดใจดูได้ค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะ ต้องห่างกันเพราะเรื่องงาน เรื่องของอาชีพนะคะ เรื่องของภารกิจนะคะ ส่วนตัวทำให้ความรักอาจจะทรงๆนะคะ ไม่ได้หวือหวามากนักในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ เรื่องของซื้อของเข้าบ้านหรือการซ่อมแซมสิ่งของในบ้านในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ